หลายเทคมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะต้องมาตัดคะน้าแล้วนะ แก่แล้วนะคะ อุ้มก็จะตัดเอาตรงนี้พอ แตกใหม่ แล้วก็ร้องไปหาลักกี้ก่อนลูก ลักกี้ไม่กลับบ้านเมื่อคืน โอเค หาลักกี้ก่อนค่ะ นั่น ลักกี้อยู่นี่มันนั่นไง ลักกี้อยู่นี่ Good morning เมื่อคืนนอนด้วยกันเหรอลูก ฮะ ลักกี้ โคลาเราส์ โคลาเราส์ นอนด้วยกันเหรอลูก ฮะ เป็นเพื่อนรักกัน เย้ สวัสดีตอนเช้าค่ะลูก เข้ามา นั่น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  ทีนี่ก็ เมื่อคืนก็นอนด้วยกันนะพวกเองเนี่ย นั่น เมื่อคืนลักกี้ลีโอนอนนอกบ้านนะคะ โคล่าน้องเจ็บตัวเองหนักนะ โคล่า โน โคล่ากลับมาแล้วจ้า เมื่อกี้นะคะ อ๋อ โคล่า เด็กๆทำอะไรกันลูก ปีนใหญ่เลย นี่ยังไม่ได้ตั้งไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะมาเก็บอึกันนะคะ ตอนเช้ามาอุ้มก็จะต้องมา หรืออย่างน้อยต้องมาสำรวจนะคะสระน้ำของเราว่า โคล่าดึงต้นไม้ทิ้งหรือเปล่านะ เพราะว่าโคล่าทำพังไปหลายอันแล้วค่ะ มีวันนี้ทุกอย่างเรียบร้อยดีนะคะ เมื่อวานก่อนโคล่าเขา ไม่ได้ลงสระค่ะทุกคน แต่เขา ไปจัดการนะคะ ต้นบัวหลวงนะคะ เขาก็เด็ดดอกมาค่ะ ตอนนี้บัวหลวงเราไม่มีสักดอกเลยนะคะ เพราะโคล่า โผล่ขึ้นมาปุ๊บนะคะ เหนือน้ำโคล่ามันก็จะกัด เอาไปกินเลยค่ะ ทำพังนะคะ ปลาเขาทำอะไรกันคะ ดูเขาเกี้ยวกันค่ะทุกคน ปลาเขาเกี้ยวพาราสี เอ้ย เนาะเนาะ นึกว่าจะตายไม่ใช่ตายเขาเกี่ยวกันค่ะ กบนะคะที่แม่กบมาวางไข่ไว้ก็เป็นลูกออสแล้วค่ะ ตอนนี้เยอะมากเลยนะคะ เต็มสวนเลย <laughs> เต็มสระเลยค่ะ นะคะ เขาเกี่ยวกันค่ะทุกคน อุ้ย มาเป็นชุดเลยอะ <laughs> ตายแล้วน่าสงสารมากมากเลย โคล่าไม่เอาลูก สายปลาจะ ได้เวลา ผสมพันธุ์แล้วค่ะเนี่ย โอ้4 ตัว 5 ตัวนะคะ มารวมกันหมดเลย โอเค
Tausende.
เผื่อจะเห็นหน้าชัดเจนขึ้น สวัสดีค่ะทุกคน อุ้มทักทายทุกๆคนนะคะ อีกแล้วจ้าจากประเทศเซอร์เบียนะคะ อย่าโนสขับเลยว่าอุ้ม take หลาย take มากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะต้องมาตัดคะน้าแล้วนะคะ เราก็ตัดไปแล้วนะคะ ได้ 4-5 ต้นแล้วนะ มันออกดอกแล้วนะคะทุกคนค่ะ อุ้มก็ เลยต้องตัดจริงๆนะ อุ้มตัดเขาช้าไปนิดนึงนะ จริงๆตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอุ้มควรจะตัดนะคะ แต่ว่าธุรกิจพันล้านเยอะมากเลยค่ะ มีแขกด้วยเพื่อนมาด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ส่วนมากก็พาเขาไปเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะ อุ้มจะพาทุกคนไปทำเมนูนะคะ คะน้าผัดไก่กรอบค่ะ ทุกคนเป็นเมนูง่ายๆนะคะ รีบเร่งนะคะ ในกรณีที่เราไม่มีหมู3ชั้นนะคะ ที่จะมาทำหมูกรอบเนาะ เราก็ใช้นะคะ ไก่ชุบแป้งทอดนะคะ คล้ายๆกับเมนู ผัดเปรี้ยวหวานไก่กรอบที่อุ้มเคยทำไว้ในคลิปก่อนๆนะคะอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ อุ้มขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะคะ ที่ทำให้พวกเรานะคะอ่านแล้วเกิดพลังในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ แต่อุ้มขอรบกวนนะคะให้พี่ๆช่วยฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่กดติดตามนะคะ ก็ช่วยกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยนะคะ YouTube เขา จะไม่ค่อยแจ้งเตือนสักเท่าไหร่นะคะ มีพี่ๆบางคนนะคะ บอกอุ้มมานะคะว่าคลิปอุ้มหายไปเป็นครึ่งปีเลยค่ะทุกคน ซึ่งจริงๆ อุ้มลงคลิปบ่อยมากนะคะ ซึ่งเกือบทุกวันด้วยซ้ำไปนะคะ นั่นก็เป็นสาเหตุว่าคุณพี่นะคะ กด ติดตามนะคะ แต่ว่าไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เขาก็จะไม่แจ้งเตือนนะคะเนาะเขาก็จะเอาคลิปคนอื่นดันดันนะคะ ให้เราดูแทน ก็จะประมาณนี้นะคะ YouTube ซึ่งเขาเปลี่ยนระบบบ่อยมากๆเลยนะคะ ดังนั้นการกดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ แจ้งเตือนไว้ดีกว่าค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากบ้านชนบทในเซอร์เบียค่ะเนาะจะได้ ติดตามนะคะ ชีวิตของพวกเรานะคะ ทุกวันเนาะดูว่าเด็กๆเป็นยังไงบ้างเนาะก็ อัปเดตนะคะ ชีวิตประจำวันของพวกเราทุกๆวันค่ะ เดี๋ยวอันไหนที่ใบมันเริ่มจะแก่แล้วเดี๋ยวอุ้มจะลองเอาไป ลวกนะคะ แล้วก็ จะเอาไปแช่ตู้ช่องแข็งดูนะคะ เดี๋ยวจะดูว่า ช่วงหน้าหนาวน่ะ มันจะกินได้ไหมนะคะ ทุกคนค่ะ รุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่พี่กล่อมให้มานะคะ ส่วนของพี่กล่อมนางก็ตัดแล้วค่ะ ทุกคนนางก็บอกว่ามันจะออกดอกแล้วเหมือนกันก็เลยต้องตัดเพื่อที่จะให้เขาแตกยอดอ่อนออกมานะคะ อุ้มก็ไม่ได้ฉีดยาแล้วค่ะทุกคนยากันแมงกันหนอนอะไรทั้งหลายนะ เพราะว่าอุ้มเคยใช้อยู่สูตรหนึ่งนะคะ สูตร กาแฟนะคะ เกลือนะคะ เอามาฉีดพ่นแล้วอุ้มเห็น อุ้มฉีดปุ๊บแล้วอุ้มเห็นหนอนนะคะเขาตกมาตายทันทีเลยค่ะ ทุกคนส่วนแมงนะคะเขาก็บินหนีไปแล้วอุ้มเห็นแล้ว อุ้มรู้สึกว่า ไม่ทำดีกว่าค่ะทุกคนเพราะว่าเราเห็นเขาตกมาตายแล้วเรารู้สึกไม่โอเคอะค่ะ ก็เลยอยากกินก็กินไปเหลือแค่ไหนเราก็กินแค่นั้นค่ะ ทุกคนเนาะค่ะมาค่ะ มาเก็บคะน้านะคะ กับเรา งามมากๆเลยค่ะ ทุกคนไม่อยากจะตัดเลยนะคะ เนี่ย ไม่อยากจะตัดจริงๆนะเนี่ย แม่เอ๋ยพ่อเอ๋ย นะคะ เป็นการปลูกคะน้านะคะ ครั้งแรกที่แบบว่าอลังมากนั่นหักเลย ยอดนี้ อุ้มเอาไปนิดเดียวทุกคนค่ะ ไม่ได้เอาไปเยอะนะคะ อุ๊ย อุ๊ย งามมากเลยค่ะทุกคนอันนี้ แก่แล้วนะคะอุ้มก็จะตัดเอาตรงนี้พอ ค่ะก็แตกใหม่ อุ๊ยงามรสแมนแตนค่ะ อันนี้คือต้นบรอกโคลีนะคะ อุ้มปลูกเสริมค่ะทุกคน เวลาคะน้าเราตัดหมดแล้วนะ บรอกโคลีก็จะออกแทนนะคะ แปลงนี้นะ แม่เจ้า เจ้าช่วยกล้วยทอด อ่ะ หนอน <laughs> นะคะ งามมากเลย ตัวนี้นะคะ มันเป็นผักโขมไทยค่ะทุกคนที่มันมาขึ้นเองนะคะ เดี๋ยวอุ้มก็จะคิดหาเมนูแล้วนะคะ ว่าเป็นเมนูอะไรนะ ไปค่ะ ได้แค่นี้เดี๋ยวเราไปจัดการกันค่ะ อุ้ยอ่อนนะเนี่ย ดูเหมือนจะแก่แต่ว่าอ่อน อุ้ยอ่อนนะเนี่ย ดูเหมือนจะแก่แต่ว่าอ่อน โอเคค่ะ นิดหน่อย อ๋อ มีหอย แล้วค่ะ คะน้าหมูกรอบ <laughs> คะน้าไก่กรอบของเรา เนี่ยค่ะ ยุ้ยบางคนหลับ โอ้